อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์วันนี้พบกับคุณครูมัสลันนะครับในรายวิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับวันนี้นักเรียนจะได้เรียนหน่วยการเรียนรู้ที่หกนะครับ อ่ะหน่วยการเรียนรู้ที่หกนี้นะครับเราจะเรียนเรื่องวัสดุเหลือใช้ โอเคนักเรียนเรียนไปแล้วนะครับก็สามารถนำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้นะครับ นักเรียนลองดูนะครับสิ่งที่อยู่บนโต๊ะนี้นะครับ สามารถที่จะประดิษฐ์เป็นอะไรได้บ้างอันนี้เป็นวัสดุเหลือใช้หรือว่าสิ่งที่เราไม่ใช้แล้วนะครับเราก็สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับทำให้มันมีประโยชน์ขึ้นมานะครับนักเรียนคิดว่าสิ่งเหล่านี้สามารถที่จะประดิษฐ์เป็นอะไรได้บ้าง ก็อาจจะมีความคิดที่แตกต่างกันไปนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก่อนที่เราจะ ไปประดิษฐ์นั้นเราก็มาเรียนในส่วนของ วิธีการหลักการในในการทำงานประดิษฐ์ก่อนนะครับ โอเคหลักการทำงานประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้ก็ ก่อนที่เราจะทำนะครับเราก็ต้องคิด ว่าเราอยากประดิษฐ์ อะไรและก็สิ่งที่เราจะประดิษฐ์นั้นเป็นไปได้หรือไม่ครับและก็สามารถนำ วัสดุในท้องถิ่นมาประดิษฐ์นะครับ สองนะครับใช้วัสดุที่มีอยู่ในท้องถิ่นที่หาง่าย และก็เป็นวัสดุที่เหลือใช้และก็เหมาะกับงานประดิษฐ์ที่เรากำลังจะทำนั่นเอง สามนะครับเราต้องอ่าเวลาเวลาเราจะทำเนี่ยเราก็ต้องศึกษาวิธีการจากแหล่งความรู้ต่างๆนะครับเช่นตอนนี้เรามีอินเทอร์เน็ตเราก็ สืบค้นจากอินเทอร์เน็ตว่าวิธีการทำเนี่ยทำอย่างไรหรือว่า อ่าเราไม่ได้มาที่โรงเรียนนะครับเราก็ไม่ได้ใช้ห้องสมุด เราก็ใช้วิธีการที่สอบถามคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณพี่ก็ได้นะครับเพื่อเป็นข้อมูลในการที่จะทำงานประดิษฐ์ สี่ เราก็ลงมือทำโดยเลือกวัสดุและก็อุปกรณ์ให้เหมาะสมกับงานประดิษฐ์ของเรานะครับ ความสำคัญและก็ประโยชน์ของ การทำงานประดิษฐ์นี้นะครับหนึ่งนะครับเราสามารถนำวัสดุที่มีอยู่อย่างจำกัดมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้และก็เป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรอีกด้วยนะครับ สองนะครับฝึกให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ถ้าเราทำบ่อยๆก็จะทำให้เราเกิดมีไอเดียมีความคิดที่ที่ดีขึ้นนะครับความคิดริเริ่มคิดสิ่งที่ใหม่ๆนะครับโดยใช้ของที่ไม่ใช้แล้วมาใช้ประโยชน์ใหม่ความคล่องในการคิด และก็ความยืดหยุ่นในการคิดและก็ความละเอียดละออบางทีเราทำงานเนี่ยต้องใช้ความปราณีตใช่ไหมครับ โอเคสามนะครับเราสามารถใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ได้นะครับประดิษฐ์สิ่งของต่างๆที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้เองนะครับอีกทั้งสิ่งที่เราประดิษฐ์นั้นอาจจะสร้างรายได้ให้กับเราก็ได้นะครับถ้าเราทำแล้วทำดีคนอื่นชอบเราก็สามารถหารายได้จากตัวนี้ได้นะครับ ต่อไปสี่ ถ้าเราทำบ่อยๆก็จะฝึกนิสัยการทำงานนะครับทำให้เราเป็นคนประหยัดมีความคล่องตัวในการคิดและก็มีความอดทนนั่นเองนะครับ ความคิดสร้างสรรค์อ่ะสี่ลักษณะมีอะไรบ้างนะครับ หนึ่ง ความคิดริเริ่มนะครับเป็นกระบวนการคิด และก็สามารถแตกความคิดแปลกใหม่ที่ไม่ซ้ำจากของเดิมนะครับ สอง ความคล่องตัวในการคิดก็เป็นการสร้างความคิดให้เกิดกับ ตัวเราเองอย่างรวดเร็วนะครับคิดได้ทันทีที่ต้องการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ สาม ความยืดหยุ่นในการคิดเป็นการคิดอย่างอิสระคิดได้หลายอย่างนะครับรวมถึงการคิดดัดแปลงให้เกิดประโยชน์หลายๆด้านไม่ซ้ำกันนะครับ และก็อันที่สี่ลักษณะที่สี่ก็คือความคิดละเอียดละออนั่นเองนะครับเป็นการคิดที่มีความรอบคอบมีความปราณีตสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้อย่างมีคุณภาพในทุกๆด้านนั่นเองนะครับ ทีนี้คุณครูมีคลิปวิดีโอให้นักเรียนทำให้นักเรียนดูนะครับเผื่อ นักเรียนได้เกิดความคิดเพื่อที่จะไปทำในส่วนของกิจกรรมที่ครูจะฝากท้ายท้ายบทเรียนนะครับโอเคลองไปดูวัสดุเหลือใช้ ที่บ้านนักเรียนก็น่าจะมีการ มีวัสดุเหลือใช้เยอะแยะนะครับอันนี้เขายกตัวอย่างจากขวดน้ำนะครับที่เราไม่ใช้แล้ว เขาทำเป็นอะไรครับทำเป็น กระถางต้นไม้ กระถางต้นไม้น่ารักน่ารักจากขวดน้ำพลาสติกนั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะทำเราก็ต้องศึกษาก่อนนะครับว่าใช้อุปกรณ์อะไรบ้างวิธีการทำยังไงนะครับเมื่อเรารู้วิธีการแล้วก็ไปหาอุปกรณ์แล้วก็ มา ลงมือทำนะครับ ตามขั้นตอนที่เราได้ศึกษามานะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับนักเรียนอาจจะมีไอเดียมีความคิดที่ที่ดีกว่านี้ก็สามารถนำไปต่อยอดได้นะครับ อันนี้เป็นการตกแต่งนะครับเพื่อให้เกิดความสวยงามนะครับถ้าเราทำดีๆก็อาจจะมีราคาเราก็สามารถไปจำหน่ายได้ทำให้เรามีรายได้นะครับ ถ้าใครวาดรูปเก่งๆก็วาดลงไปเลยนะครับ โอเคเป็นกระถางต้นไม้ สวยงามเลยนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับกำไลข้อมือสวยงามมากนะครับจากขวดน้ำพลาสติกเหมือนกันอ่ะ อันนี้เราทำทำเล่นทำใช้ก็ได้นะครับ อ่าเหมือนเดิมนะครับอุปกรณ์เราก็ต้องศึกษาก่อนอุปกรณ์ใช้อะไรบ้างให้เกิดความสวยงามกับชิ้นงานของเรานะครับ แล้วก็ลงมือทำตามขั้นตอนที่เราได้วางไว้นะครับ มีการตกแต่งเพื่อให้เกิดความสวยงามนะครับ อ่าเห็นไหมครับอ่า ง่ายๆนะครับโอเคในส่วนของหน่วยการเรียนรู้ที่หกนี้ก็เป็นการใช้วัสดุเหลือใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับโดยการประดิษฐ์ ของเล่นหรือว่าของใช้ขึ้นมา ท้ายคลิปนี้คุณครูก็มีกิจกรรมให้นักเรียนทำนะครับก็คือให้นักเรียนไปหาเศษวัสดุเหลือใช้ ที่เราไม่ใช้แล้ว แล้วแต่จะเป็นอะไรนะครับ ให้นักเรียนประดิษฐ์ชิ้นงานขึ้นมา หนึ่ง ชิ้น จะเป็นของเล่นก็ได้ จะเป็นของใช้ก็ได้นะครับทำเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนถ่ายรูปชิ้นงาน ถ่ายรูปตัวนักเรียนนะครับ กับชิ้นงานที่เราทำนะครับ แล้วก็ส่งมาในไลน์กลุ่มชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับ อย่าลืมนะครับ ทำชิ้นงานเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมา ถ้าทำเสร็จแล้วไม่ถ่ายรูปคุณครูก็ไม่รู้นะครับ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนถ่ายรูปด้วย ถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มของเรานะครับ โอเค ในหน่วยนี้หน่วยการเรียนรู้ที่หกนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในหน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ดในคาบหน้า วันนี้ขอจบด้วยคำว่า อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์